มาทุกคนครับสวัสดีครับทุกคนครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ iWorcan นะอยู่กับพี่เกรฟนะครับแล้วก็ไอเมฆนะ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราทั้งสองคนจะมาทดสอบกันในเรื่องของความถึกแล้วก็ใครขับรถเก่งที่สุดนะครับสองคนนี้ใครจะขับรถได้แจ๋วที่สุดว่างั้น คือผมรถผมก็จะเป็น Lamborghini นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็น R32 อ่ะนะฮะ นี่รถ
GTR 32
เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวฮะทุกคนครับ เดี๋ยวเราลองดูว่า รถใคร แรงกว่าใคร แล้วใครอ่ะ โอ้โห อย่า เสียเวลาดีกว่านะฮะ มาเดี๋ยวขออนุญาต อันนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว อ่ะเข้าไปรถเลยเดี๋ยวจะปรับหมุนให้
รถพี่มันอยู่ที่คนที่ใครอยู่หลังพวงมาลัย พ่อสอนไว้
นี่ เอาพี่หายแวบไปในรถเลย
มาให้ด้วยพี่ไปไหนไปไหนไปไหน
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาให้
เราจะลงไปไหนพี่ ที่เดิมปะล่ะกระดาษ
เดี๋ยวไปกระลาดเพราะว่าเดี๋ยวไปเก็บรถด้วย
เราไปกระดาษที่เดิมอ่ะไปเปล่ากระดาษที่เดิมอ่ะเดี๋ยว ยังไงอ่ะเดี๋ยวมา
โอเคไปกระลาด
เดี๋ยว
จับรถกับรถกับรถ
รถผมกสามรถผมกสามอ่ะไม่น่าเปลี่ยนเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกสามก็ถืออยู่
คาดเข็มขัดด้วยคาดเข็มขัดด้วย
โอ้โหเข้าอยู่แล้ว นับ
เอาละนะทุกคนครับคอยดูนะว่า ใครจะแบบ แรงกว่าใครนะฮะ นับ1 2 3ไป
เอาตัวเองช้า
เฮ้ยเฉยเสยตูดพี่แล้ว เหี้ย
ไม่รีบเอ้ยเธอ
เฮ้ยเลยผิดทางไอ้เหี้ยผิดทาง เหี้ย เหี้ยผิดทาง โอ้โห ผิดนิดเดียวชีวิตเปลี่ยนทันทีอ่ะโอ้โห เฮ้ย เอาวะ เฮ้ยรถ
อย่ารีบอย่ารีบ อย่ารีบทำอย่างนี้แม่งทำ
โอ้โห โอ้รถปิว เอ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ เอาวะ
R32ยังหนัก แล้วจ้า
โอ้โห ทักษะการขับรถนี่ไม่ได้เรื่องเลยพี่
ไม่มันอยู่ที่คนขับใครที่อยู่หลังพวงมาลัยเว้ยพี่เอาตรงนะ
โอ้โห
เริ่มโบยังเบาอ่ะ
โอ้โห สุดท้ายแล้ว
เห็นไหม รถผมปิวอ่ะ รถผมปิวอ่ะรถผมแบบเวลาเหินมาพร้อมกันกับพี่เห็นปะ มาเหินพร้อมกันเลยนะแต่แบบรถผมแบบมันทรงตัวได้ดีกว่ามันหนักอ่ะมันเลยไม่ปิวอ่ะรถพี่แบบปิวอ่ะ
เออ คือปิวอ่ะปิวฟันเลยอ่ะฟันเลยอ่ะ
<laughs> มันเบาเว้ยรถพี่ ปิวปิวเลยอ่ะ แล้วแบบบังคับรถไม่ได้ด้วยนะ
ได้บังคับรถไม่ได้คือปล่อยมันปล่อยอย่างเดียวมันปิวไปเลยอ่ะ
มัน แต่มันบังคับได้อยู่นะพี่ไอ้รถพี่มันมีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสปอยเลอร์หลังอ่ะ
นะ โอ้โห
ผมก็แบบปุ๊บแล้วผมก็กดเดินหน้าเลยแบบเร่งเครื่องเดียวอ่ะ
โอ้โหจบเลย เอาละฮะก็สรุปแล้วนะฮะ แลมโบแพ้ R32 อ่ะ เวอร์นะ แลมโบแพ้ R32 อ่ะ
อาทำสองรถบ้านครับ
โอ้โห
มันไม่ได้อยู่ที่รถครับมันอยู่ที่หลังพวงมาลัยว่า ไงขับ
อย่างนั้นไง หลาหลาหลา โอเคนะคุณผู้ชมครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไปละบ๊ายบายจุกุจุกุ
ขิงหน่อยอะ
สวัสดีครับ